ສະບາຍດີເນາະ ຫຼາໂມບາຍວ່າງມື້ນີ້ເນາະ ຊິມາສອນ ອ່າ ຜູ້ໃດຢາກຮູ້ວ່າເບີຕົວເອງອະລົງທະບຽນรึยังเนาะ ถ้า อ่าบ่ลงทะเบียนเขาเจ้าจะตัดเนาะ ศูนย์เขาเจ้าจะตัด แล้วพามาลงเนาะ แล้วรู้จั่งใดว่าเบอร์เราลงทะเบียนรึยังเนาะ อ่ามื้อนี้ลาวโมบายสิพามากดเนาะ มาเฮ็ดตามเนาะ เฮ็ดตามนี้เลยเนาะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ ขอบใจเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ เนาะก่อนอื่นก็เข้ามาเนาะ เข้ามาโทรศัพท์เลยเนาะ เข้าไปกดเบิ่งเนาะ เข้าไปที่กด อ่า กดเลยเนาะ เข้าไปกดดอกจันเนาะ กดดอกจัน หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสี่เหลี่ยมโทรออกเนาะ มันจะขึ้นมาบอกเลยว่า เออ เบอร์ของท่านบ่ได้ลงทะเบียนเนาะ หรือลงทะเบียนแล้วเนาะ ส่ำนี้เนาะ เราก็รู้แล้วว่าเบอร์ของเรายังบ่ลงทะเบียน ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ลงมาลงที่ร้านหล้าโมบายเลยเนาะ หรือว่าศูนย์บริการใกล้บ้านท่านเนาะ ขอขอบใจเนาะ กดตามนั้นเนาะ กดดอกจันแล้วก็ อ่า หนึ่งศูนย์สองหนึ่งตามนี้เนาะ ตามนี้เลยเฮ็ดตามลาวโมบายเลยเนาะ ถ้าเบอร์ขึ้นทะเบียนแล้วก็บ่เป็นหยัง ถ้าบ่ขึ้นทะเบียนมันจะบอกเนาะ อ่า มันจะบอก ขอขอบใจเนาะ ฝากกดติดตามเนาะ กดแชร์ ขอขอบใจ